สวัสดีค่ะ แอดวานนะคะ episode นี้แอดวานก็มีเรื่องการผจญภัยค่ะ คนขุดสุสานหุบเขาลับแห่งยูนนานตอนที่ 9 นะคะ เรามาต่อกันนะคะ ก็เริ่มตอนที่ 9 นี้ก็หลังจากที่หวังข่ายเฉียนกับเชอรี่หยางตั้งสติได้ค่ะ พวกเขาสองคนก็เดินเรียบหน้าผาไปอีกทางหนึ่งเพื่อหลบหนีลูกกระสุนที่ผู้ใหญ่บ้านกระหน่ำยิงมายังคนทั้งสองจนเมื่อผู้ใหญ่บ้านแล้วก็กลุ่มชาวเผ่าเห็นว่าพวกเขาเนี่ยเดินลับตาออกไปแล้ว พวกเขาก็ได้ถอยกลับไปรอที่ริมแม่น้ำ โดยมอบหมายหน้าที่ให้ชายคนหนึ่งคอยเฝ้าดูหวังข่ายเฉียนกับเชอรี่หยางเอาไว้ ซึ่งเมื่อหวังข่ายเฉียนเห็นว่าสถานการณ์ดีขึ้นแล้ว เขาก็ถามเชอรี่หยางขึ้นมาด้วยความเป็นกังวลว่า คือว่าเสนาธิการหยางก้นน่ะมันลึกขนาดนี้ เหล่าหูเขาจะ โดยที่เชอรี่หยางนั้นก็ตอบทันทีว่าเหลวไหลเหล่าหูต้องไม่เป็นอะไรไปแน่ ลงไปดูหน่อย และเมื่อพวกเขาสองคนเดินลงจากหน้าผาไปถึงยังริมแม่น้ำแล้ว หวังข่ายเฉียนก็พยายามตะโกนเรียกชื่อเหล่าหูอยู่นาน จนตัดสินใจกระโดดลงไปในน้ำ และได้ปะทะกับหูป่าอี้ที่กำลังโผล่หัวขึ้นมาจากน้ำเข้าพอดีทั้งสองคนตกใจมากและมัวแต่เถียงกันอยู่ในน้ำสักพักใหญ่ จนแม้กระทั่งขึ้นมาบนฝั่งแล้วก็ยังคงมานั่งเถียงกันต่อ ขณะที่กำลังผิงไฟ ซึ่งมันก็ทำให้เชอรี่หยางอดไม่ได้ที่จะถามพวกเขา ระหว่างที่เธอนำฟืนวางลงกับพื้นว่า พวกคุณสองคนน่ะคุยอะไรกันเหรอ หูป่าอี้จึงพูดเบี่ยงประเด็นว่าไม่รู้เหมือนกันว่าคนในถ้ำพวกนั้นเป็นยังไงบ้างเชอรี่หยางพูดต่อว่าชาวบ้านตายไปหลายคน ลูกชายของหัวหน้าหมู่บ้านก็ไม่รู้ว่าเป็นหรือตายเหมือนกัน หวังข่ายเฉียนจึงพูดว่าเจ้าหนอนยักษ์นั่น พวกเราสามคนหนีออกมาได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วใช่ไหมล่ะ ชาวบ้านพวกนั้นก็เหมือนกัน ทำไมพวกเขาถึงต้องไล่ตามพวกเราด้วย คิดจะทำอะไรกันแน่ ต้องทำถึงขนาดนั้นเลยหรือ ตอนนี้ค่อยยังชั่วแต่ว่ายังไงก็ต้องโทษเจ้าหนอนยักษ์นั่น กระโจนใส่เจ้านั่นอย่างโหดเหี้ยม ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนเลี้ยงไว้ เชอรี่หยางก็พูดว่าถ้าดูจากชั้นหินยุคดึกดำบรรพ์ในถ้ำน้ำเต้า มันน่าจะเป็นสัตว์หน้าดินหลายเซลล์จำพวกเปลือกที่มีไคตินในยุคของไซแอสซิก มันอาจจะเป็นหนอนยักษ์อี้หลาง เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหนอนอมตะหัวซือ หนอนประเภทนี้มีลักษณะที่พิเศษมาก ในธรรมชาติมันแทบจะไม่มีศัตรูทางธรรมชาติเลย บรรพบุรุษของมันน่าจะสืบย้อนไปได้ถึงยุคแคมเบรียน เมื่อหลายร้อยล้านปีก่อน ส่วนการสูญพันธุ์ของมันน่าจะสัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงของปริมาณออกซิเจนในชั้นบรรยากาศ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวนี้ขยายพันธุ์ในเปลือกมากี่ชั่วอายุคนแล้ว ระบบการหายใจของมันปรับตัวเข้ากับความเข้มข้นของออกซิเจนในบรรยากาศยุคปัจจุบันได้ บางทีอาจเกี่ยวข้องกับโครงสร้างที่เป็นเอกลักษณ์ของถ้ำน้ำเต้า บางทีอาจเป็นเพราะพืชหรืออาหารพิเศษบางชนิด หูป่าอี้พูดขึ้นว่า อีกอย่างเจ้าหนอนอมตะหัวซือนี้ทำไมถึงสวมหน้ากากทองคำที่เป็นเครื่องบูชากษัตริย์เซียนเอาไว้ด้วย ต่อให้ควันแดงที่มันพ่นออกมาจะไม่มีพิษ แต่มันคืออะไรกันแน่ ทำให้หวังข่ายเฉียนพูดขึ้นว่า พวกคุณว่าเจ้าหนอนเนี่ยจะเป็นวิชาเถิงที่กษัตริย์เชียนทำขึ้นมาหรือไม่ หูป่าอี้และเชอรี่หยางไม่ได้ตอบอะไร ซึ่งไม่นานเท่าไหร่นักเชอรี่หยางก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างบนท้องฟ้า เธอลุกขึ้นแล้วเดินไปดูสิ่งที่เธอสังเกตเห็น ก่อนจะเรียกให้อีกสองคนที่นั่งอยู่มาดูสิ่งนี้ด้วยกัน ซึ่งเมื่อพวกเขาเดินมาหาเธอแล้ว เชอรี่หยางก็พูดต่อว่า พวกคุณยังจำแผนที่สุสานที่สลักอยู่บนฝาโลงศพได้ไหม ขณะที่เธอแหงนหน้ามองไปข้างบน โดยที่หวังข่ายเฉียนเองก็มองตามเธอไปเช่นกัน จากนั้นก็พูดว่ารูปที่วาดนั่นเหมือนกับอันนี้ไม่มีผิด เชอรี่หยางจึงพูดว่านี่คือพระราชวังของกษัตริย์เซียน โดยที่หูป่าอีเองก็พูดว่าคิดไม่ถึงว่ากษัตริย์เซียนเนี่ยจะมาสร้างห้องหับถึงบนฟ้าจริงๆ หลังจากที่พวกเขามองวังลอยฟ้าที่อยู่ไกลออกไปบนภูเขา ทั้งสามคนก็รีบออกเดินทางเพื่อมุ่งตรงไปยังพระราชวัง โดยที่ระหว่างนั้นชายชาวเผ่าที่รับหน้าที่เฝ้ายาม ก็ได้นำเรื่องนี้ไปรายงานให้แก่ผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเมื่อทั้งสามคนเดินทางมาถึงหน้าพระราชวังลอยฟ้าอันใหญ่โต ระหว่างทางที่กำลังเดินเข้าไปนั้น หวังข่ายเฉียนก็ได้กล่าวว่า พวกคุณว่ากษัตริย์เฉียนเนี่ยเพิ่งเป็นขุนนางใหญ่ไม่เท่าไหร่ ก็อยู่ในพระราชวังหรูขนาดนี้ นี่ต้องทุจริตมากแค่ไหนเนี่ยทำให้หูป่าอี้พูดขึ้นว่า เนี่ยไม่ได้ให้คนเป็นอยู่ จนเมื่อพวกเขาเดินเข้ามาใกล้ สถานที่ตรงหน้ามากขึ้น หูป่าอี้ก็กล่าวต่อว่า นี่น่าจะเป็นหอหมิงของสุสานจักรพรรดิไม่คิดว่าจะสร้างสุสานไว้ในที่แบบนี้ หลงซานสูงเสียดเมฆ หุบเขาชง ดำดิ่งลึก ปกคลุมร้อยลี้ แบ่งโลกมนุษย์และสวรรค์ พวกนี้ล้วนตรงกับรูปแบบฮวงจุ้ยของสุสาน คิดไม่ถึงจริงๆว่ากษัตริย์หนุ่มแคว้นชายแดน จะสร้างสุสานของตัวเองในดินแดนลับของฮวงจุ้ยที่ตัดขาดจากโลกภายนอก แถมเต็มไปด้วยกลิ่นอายของกษัตริย์ และรักษาสภาพได้ดีขนาดนี้ เห็นทีจะสบประมาทกษัตริย์เซียนนี้ไม่ได้จริงๆ หวังข่ายเฉียนเดินเข้าไปใกล้หินสลักแท่นหนึ่งที่ตั้งอยู่แล้วถามว่า ด้านบนนี้เขียนไว้ว่าอะไร เชอรี่หยางจึงเดินเข้ามาอ่านให้เขาฟังว่า เร้นลับซ่อนเร้นลับ ประตูสู่สิ่งอัศจรรย์ในจักรวาล โดยที่อีกด้านนั้นหูป่าอี้ก็พูดว่าวังสวรรค์หลิงอินพระราชวังสู่ความเป็นเซียน เมื่อได้ยินเช่นนั้น หวังข่ายเฉียนก็กล่าวว่าสู่ความเป็นเซียนหรือ สู่ความเป็นเซียนอะไร ฉันว่านะเจ้ากษัตริย์เซียนเนี่ยก็แค่อยากเป็นเซียนเทพจนเป็นบ้าไปแล้ว เขานึกว่าสร้างพระราชวังแบบนี้บนหน้าผา ก็อัญเชิญเซียนเทพมาได้แล้วอย่างนั้นสิ ว่าแต่เฮียหูเราก็ถือซะว่าหนเนี้ยได้ถือโอกาสมาลองสัมผัสความเป็นเซียนเทพกันสักหน หูป่าอี้จึงหันไปมองหวังข่ายเฉียนแวบหนึ่งแล้วพูดว่าไม่รู้เหมือนกันว่าในนี้จะมีเบาะแสมุกมู่เฉินอยู่หรือไม่ เชอรี่หยางพูดขึ้นว่าพระราชวังนี้คือสิ่งก่อสร้างสุสานโบราณ บุ่มบามบุกรุกเข้าไปฉันกังวลว่าเราจะอธิบายได้ยากนะ ทำให้หูป่าอี้พูดต่อว่าแต่มุกมู่เฉินเกี่ยวข้องกับชีวิตของครอบครัว ศาสตราจารย์เฉินชราภาพและล้มป่วยกำลังรอให้พวกเราช่วยชีวิตอยู่ สนใจมากขนาดนั้นไม่ได้หรอก โดยที่หวังข่ายเฉียนก็กล่าวด้วยความตื่นเต้นว่า นั่นสิ พวกเรารีบเข้าไปเถอะ กษัตริย์เซียนน่ะอาจจะเหลือของขวัญพบหน้าให้เราสัก2 ชิ้นก็ได้ หูป่าอี้จึงถามหวังข่ายเฉียนด้วยความเหนื่อยหน่ายใจว่า นายอัดอั้นอะไรหนักหนาหรือ หวังข่ายเฉียนจึงแถตอบเขาไปว่า เปล่าๆ ฉันหมายถึงว่าถ้าเราหาสุสานของกษัตริย์เซียนเจอ ก็จะเป็นการค้นพบทางโบราณคดีที่สำคัญใช่ไหมล่ะ งั้นก็ไม่แน่ว่าองค์กรน่ะยังจะมอบรางวัลให้เราด้วยใช่ไหมล่ะ ฉันรีบไปดูดีกว่า หลังจากที่หวังข่ายเฉียนเดินนำไปแล้ว เชอรี่หยางก็หัวเราะเบาๆแล้วพูดขึ้นว่า เพื่อนของคุณเนี่ยดื้อด้านไม่เปลี่ยนจริงๆ ทั้งสองคนเดินตามหวังข่ายเฉียนไปหยุดที่หน้าประตู และเมื่อได้เห็นว่าอีกฝ่ายพยายามอย่างไร ก็เปิดประตูไม่ออก หูป่าอี้ก็กล่าวขึ้นมาว่า ประตูหินนี้ปิดตายเอาไว้ ด้านหลังประตูนี้มีอุปกรณ์ป้องกันการคว่ำถ้วย น่าจะเป็นก้อนหินที่สามารถเลื่อนได้ ปกติเนี่ย สุสานจักรพรรดิล้วนใช้วิธีแบบนี้ ป้องกันการคลำทองตรวจยศ ในระหว่างที่ทั้งสามคนกำลังคิดหาวิธีเปิดประตูบานใหญ่ตรงหน้าอยู่นั้น เชอรี่หยางก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง พร้อมกับพูดว่า รูปปั้นสัตว์ร้ายพิทักษ์สุสานนี่ ปกติต้องเหมือนกันเป๊ะๆทั้งซ้ายและขวา ทำไมที่นี่ถึงไม่เหมือนกันล่ะ เนี่ยดูเหมือนจะเป็นมังกรหนึ่งตัวกับเสือหนึ่งตัว หวังข่ายเฉียนจึงลองสังเกตไปที่บานประตูตามที่เธอบอก โดยหลังจากนั้นไม่นาน เขาก็เดินเข้าไปหาหูป่าอี้อีกใกล้ๆ แล้วพูดกับอีกฝ่ายหนึ่งว่า เหล่าหู นายดูสิ ด้านบนเนี้ยมีสองตา น่าจะเป็นรูกุญแจ หูป่าอี้จึงพิจารณาและพูดพึมพำถึงสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าอย่างถ้วนถี่ มังกรหนึ่งตัว เสือหนึ่งตัว ก่อนจะนึกอะไรบางอย่างออกแล้วพูดขึ้นว่า ไม้คทาหลงหู พังจือเอาคทาของนักบวชนั่นให้ฉันหน่อย เมื่อหวังข่ายเฉียนนำคทาออกมามอบให้หูป่าอี้แล้ว เขาก็เริ่มสำรวจดูอย่างพินิจพิเคราะห์ว่าควรจัดการกับมันอย่างไรดี จนเมื่อหูป่าอี้คิดได้ เขาก็ทำการแกะสลักที่เชื่อมต่อระหว่างคทาออก แล้วส่งไปทางหวังข่ายเฉียนเพื่อที่จะได้นำไปเสียบยังรูกุญแจพร้อมกัน หลังจากที่ประตูบานใหญ่ตรงหน้าถูกเปิดออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หูป่าอี้ หวังข่ายเฉียนและเชอรี่หยาง ก็เดินเข้าไปข้างใน เพื่อสำรวจตรวจตาหอหมิงแห่งนี้อย่างละเอียด โดยที่ระหว่างทางพวกเขาก็ได้พบกับรูปปั้นมากมาย จากหลายยุคสมัยตั้งอยู่รายล้อม อีกทั้งยังมีภาพวาดบนฝาผนังที่เต็มไปด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ หวังไข่เฉียนถามเชอรี่หยางขณะที่เขามองดูแผ่นป้ายตรงหน้าว่า ด้านบนมีตัวอักษรอยู่เขียนไว้ว่าอะไรอะ เชอรี่หยางจึงใช้เวลาอ่านมันอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าอักษรสลักโบราณนี่น่าจะหมายถึง มุกมู่เฉิงเป็นเฟิงหวนต้านที่พระแม่ธรณีสร้างขึ้น ตำนานเล่าว่าสามารถช่วยให้คนกลายเป็นเซียนได้ ยุคปลายของราชวงศ์ฉิน มุกนี้อยู่ในมือของกษัตริย์เซียน เมื่อจักรพรรดิฮั่นทรงทราบเลยส่งขุนนางไปถามไถ่ กษัตริย์เซียนไม่ยอมมอบราชสมบัติให้ ซ้ำยังพาคนแยกจากแคว้นกู่เตี้ยน ย้ายไปทางตะวันตกของยูนนาน ใช้คนร่วมแสนสร้างสุสานกษัตริย์เซียน เพื่อหวังได้ขึ้นเป็นเซียน จากนั้นไม่นานหูป่าอี้ก็เรียกให้อีกสองคนแง้นมองขึ้นไปด้านบน พร้อมกับฉายไฟไปที่รูปตรงหน้า แล้วพูดว่ามงกุฎที่กษัตริย์เซียนสวมอยู่ สิ่งที่ฝังอยู่ตรงกลางก็น่าจะเป็นมุกมู่เฉินสินะ เห็นทีจะเป็นไปได้มากว่า มุกเม็ดนี้จะถูกกษัตริย์เซียนเนี่ยเอามาไว้ที่นี่ หูป่าอี้ หวังข่ายเฉียนและเชอรี่หยางทำการค้นหามุกมู่เฉิงต่อไป โดยที่หูป่าอี้นั้นก็สงสัยว่ามุกมูเฉินอาจจะอยู่ในวังใต้ดินของสุสานแห่งนี้ ซึ่งระหว่างที่พวกเขากำลังยืนพูดคุยกันนั้น จู่ๆก็มีเสียงประหลาดบางอย่างดังขึ้น จนหน้าขนหัวลุก หูป่าอี้นั้นถึงกับทนไม่ไหวแล้วพูดออกมาด้วยความหวาดระแวงว่านี่เสียงอะไรจบแล้วนะคะ ตอนที่ 9 ก็ยังน่าตื่นเต้นแล้วก็สนุกสนานสมกับที่เป็นเรื่องคนขุดสุสานจริงๆค่ะ เดี๋ยวแอดวานจะพาทุกท่านไปต่อในตอนที่ 10 นะคะ หากเกิดว่าทุกท่านลืมเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วสามารถย้อนกลับไปฟังได้นะคะ ตอนที่ 1-8 แอดวานอัพขึ้นมาแล้วเรียบร้อยค่ะ เรื่องราวจะได้ต่อเนื่องกันนะคะ หากมีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์นะคะ และเดี๋ยวแอดวานจะมาทยอยตอบให้ครบทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ